ถ้าขยันโปรดกำลังก็เกิดขึ้นจากความขยันโปรดนั่นแหละลูก
勤快的度化，力量就是源自于勤快的度化，就每一次。
ทุกครั้งเลย กลางคืนก็เทไปบ่อยหน่อยน้ำอ่ะ
晚上也常常倒水，
นะอย่าเอาแต่กิจกรรม
你不要光只是自己的这种活动就沉浸
ตัวเองหมกมุ่นการเป็นการอยู่ เทไปบ่อยในกลางคืนก็เหมือนกันลูกนะกลางวันก็เทให้บ่อยๆหน่อยพวกเธอยังต้องอาศัยการใช้น้ำเป็นสื่อนะ
沉浸在这种生活的运作里面，就白天或晚上要倒水。你们的话还是需要借助水的来作为媒介了，
เยอะๆอ่า เยอะๆหน่อยเทกว้างๆดำริกว้างๆไปทุกสิ่งทุกอย่าง
要更多更多的倒水，然后很宽阔的，在这里面要很宽阔到所有一切的还是
ทุกหมู่ทุกเหล่านี่กรรมนี่เวรนี่บุญคุณทั้งหมดทั้งสิ้นก็ดำริกว้างๆไปทุกหมู่ทุกเหล่า
到每一类每一群业债啊、业障啊，所有那些就体验到很宽阔的每个维次空间，每一类每一群
ในชั้นพระภูมิ ก็บอกแล้วว่าให้เลยเปิดให้เลยให้หมดหน้าตักเลย
都说了，给吧，就把这个就
บารมีไม่ต้องเสียดายเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าคุณเสียดายนิดเดียวคุณก็ไม่หลุดพ้นน่ะ
就倾注吧，全然吧，你别可惜，你哪怕可惜一丁点的都不解脱，你抓持
ติดบารมีมันก็ไม่หลุดพ้นเพราะติดบารมีนั่นแหละ
那些功德，就是因为你不解脱，就因为你抓持功德，功德只是暂时性的虚构起来，只为度化众生的。
นั้นบารมีเป็นสิ่งที่อุปโลกขึ้นมาชั่วคราวไว้ใช้ในการจบช่วยสังสารวัฏไง ไม่ใช่อุปโลกขึ้นมาเพื่อมาติดมายึดมาหวงมาห่วงในบารมีดังนั้นคุณไม่ต้องเสียดาย
你虚构起来不是为了就是这样一直眷恋啊、舍不得啊、抑制啊，就你不用可惜对你自己本身的话，
ในตัวมันเองนะในในตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปเสียดายหรอกนะ
对你自己本身都别可惜，没什么可要的，你自己本身
มันไม่มีอะไรน่าเอาหรอกในตัวเอง คุณแผ่ออกเรื่อยๆทั้งจิตทั้ง
就不断的给予
นะ
你的身心识
อนุภาพทุกอย่างนั่นแหละเบื้องหลังจิต
这些能量，所有都意识背后的
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
那些无关于复合。